เพชฌฆาต
เฮ้ย
จึงไปโดนล่างตะโทนผู้เป็นพ่อเจ้าไทย
พ่อ พ่อ
จับเลย
ตำรวจ
พ่อ
เฮ้ยจับตัวแล้วจับตัวแล้วเพชรฆาตฆ่าผิดคน
จับโจรแล้ว
พ่อพ่อขังไว้ทำไมพ่อ
ฆ่าคนผิด
อ้าวเฮ้จับไว้จับไว้ฆ่าพี่ตัว
เล่นจับคนร้ายเลยครับ
โอ้ เฮ้
เฮ้ยเร็ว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 
อ้าวจับไว้ฆ่าพี่ตัว จับไว้จับไว้ฆ่าพี่ตัวเร็วเร็ว
เฮ้ย
เร็วแม่จับไว้ ฆ่าพี่ตัว
ตำรวจจับแล้วตำรวจจับ
จับที่ฆ่าพี่ตัว เอาแล้วแล้วเขาเลือกแล้วเลือกเป้าหมายแล้ว
เลือกเป้าหมายครับ
เลือกเป้าหมายแล้วเลือกเป้าหมายแล้วเลือกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้มอม ไอ้มอม
มันขึ้นไปหอระฆังเลย
เดี๋ยว มึงขึ้นไปทำไม เอาไอ้ควายหายไปแล้ว
มึงไม่ตามมันไปอ่ะ
โอ้แล้วกันไดอย่างก็เมนลอยเลยอะ สูงอย่างไรมึงขึ้นไปทำไม มึงเอาลงไม่
ขาสั่นแล้วครับขาสั่น
ลงไม่ได้อีกโง่แล้วกัน ลงมาลงมาเอ้ยเมิร์ฟขอให้ไปรับรางวัลน่ะ ขอให้ไปรับรางวัล นู่นที่เมนน่ะ
ให้พ่อมึงไม่รับเถอะ
เฮ้ยเมิร์ฟ ขอบคุณมากเลยครับ
คุณรางวัลน้ำใจมอบให้กับดาวตลกเสมิร์ฟนะครับ
อายุมันขวัญยืนนะแม่นะขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะสำหรับรางวัลน้ำใจที่มีครับดาวตลกนะครับผม
กูว่ามันไม่ล้มข้างล่างเลยเดี๋ยวต้องมาล้มข้างบน
เฮ้ย
ลงมาลง